สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาผัดวุ้นเส้นนะคะ ใช้ผักกะหล่ำปลีแครอทนะคะ อันนี้ใช้ อันนี้เล่งไม่จัดภาษากลางใกล้เกยค่ะ กระเทียมอ้อม ต้นหอมกับ ซอสปรุงรส มาดูวิธีทำกันเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆเราใส่ซีอิ๊วดำไว้ในไปในวุ้นเส้นก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้ถ้าเราใส่ไปก่อนแล้ว เราไม่ต้องไปใส่ในกระทะมันมันจะได้นั่นฝาค่ะ มันจะได้ทั่วถึงฝาค่ะเส้น ทำอย่างนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ โอ้ยโอ้ยร่วงร่วง โอเคค่ะ มันจะได้ทั่วถึงค่ะ เดี๋ยวมาผัดผักกันเลยนะคะ มาถึงน้ำมันมะพร้าววันนี้จะใช้น้ำมันมะพร้าวค่ะ ใส่กระเทียม เราได้กระเทียมขนาดนี้แล้วนะคะ ใส่ไข่ไปเลยค่ะ ตีตีให้ไข่แตกนะคะ ใส่รสดีไปก่อนนะคะ อันนี้ สูตรทำกินเองนะคะเพื่อนๆ อืม พอเราปัด ปัดไอ้ ปัดไอ้ไข่สุกก่อนนะคะ พอไข่ พอพอว่าสุกแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็ใส่ผักไปเลยค่ะ ใส่ผัก กับนิดนึงนะคะ แล้วก็ ซอสปรุงรสนะคะ กะเอาค่ะอันนี้สูตรทำกินเองค่ะ อ๋อ ช้อนหนึ่งนะคะอันนี้เป็นคนไม่ชอบกินหวานค่ะใส่ แค่ช้อนเดียว พอได้ขนาดนี้เลยนะคะ ก็ใส่วุ้นเส้นที่เราใส่ ซีอิ๊วดำไว้แล้วค่ะใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ปัดปัด อันนี้ใช้ ไม่ใช่ไม่ได้ใช้วุ้นเส้นสูตรนะคะเอาวุ้นเส้นมาแช่น้ำค่ะใช้ห่อหนึ่งกับนิดนึงค่ะเพราะว่าวันนี้จะผัดให้ ข้างบ้านด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็หน้าตาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนี่คะเส้น เส้นจะไม่ติดกันนะคะ อันนี้ชิมแล้วนะคะอร่อยค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่รับชมคลิป สวัสดีค่ะ อืม